คุณชัยวุฒิเมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์บอกนะครับทุกผู้ชม ภูมิใจไทยปิดดีลสามร้อยไม่ใช่เรื่องเหนือความคาดหมาย แต่ถึงแม้รัฐบาลจะมีเสียงข้างมากในสภา คุณชัยวุฒิเห็นว่า
เส้นทางนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่เป็นตามที่เป็นกระแสข่าว
คือถ้าเป็นไปตามกระแสข่าว รัฐบาลอนุทินจะต้องเผชิญหน้ากับพรรคฝ่ายฝ่ายค้านสายแข็ง
พรรคประชาชนกล้าทำประชาธิปัตย์
และต้องระวังการแท็กทีมถล่ม คุณชัยวุฒิบอกการที่มีฝ่ายค้านสามพรรคหลัก จะช่วยให้การตรวจสอบรัฐบาลทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพถ่วงดุลก็พอสมควร ก่อนจะทิ้งท้ายว่าถึงเวลา ที่รัฐบาลอนุทิน จะต้องพิสูจน์ฝีมือนโยบาย โดยเฉพาะที่คุณอนุทินปราศัยเอาไว้ อาจทีมงานต้องไปเอาเก็บเอาไว้หน่อย คุณชัยวุฒิบอกเลย คุณอนุทินบอกกับประชาชนเอาไว้ว่ารัฐบาลภูมิใจไทยนะ จะทำให้ประชาชน ต้องร้องขอบอกพอแล้วพอแล้ว รวยจนไม่ไหวแล้ว พอแล้วเนี่ย อันนี้คุณอนุทินพูดเอาไว้ คุณชัยวุฒิบอกทำนะ เอาให้ประชาชนเอามาร้องขอบอกพอแล้วพอร้อย รวยจนทนไม่ไหวแล้ว
แต่ที่สำคัญแต่ที่สำคัญแต่ที่สำคัญครับรัฐบาลที่จัดตั้งขึ้นเนี่ยก็เต็มไปด้วยความคาดหวังของพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะในช่วงการเลือกตั้งเนี่ย นโยบายอะไรที่ ที่หนูอนุทิน หาเสียงไว้ก็ขอให้เร่งทำให้สำเร็จนะครับ แล้วก็แก้ปัญหาพี่น้องประชาชนให้ได้ทุกๆเรื่อง โดยเฉพาะที่บอกว่าประชาชนจะร่ำรวยขึ้นอย่างแน่นอนรวยจน ทนไม่ไหวเนี่ยนะครับก็ขอให้รีบทำให้สำเร็จจริงๆครับตอนนี้ปัญหาปากท้องปัญหาเศรษฐกิจเป็นปัญหาใหญ่ที่ประชาชนทุกคนรอความหวังจากการทำงานของรัฐบาล